สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกมะลิกลีบบัวค่ะ ก็จะเป็นลักษณะมุมดอกในรูปแบบนี้สวยงามมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาด สิบสอง มิล หรือว่าเบอร์สองจะเป็นลักษณะริบบิ้นกากเพชรหนึ่งฝั่ง และอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็จะเป็นสีพื้นในรูปแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นเป็นการผสมสีเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันเลยค่ะ จัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสองเส้น เหลือไว้สองเส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้น เส้นที่หนึ่งทางด้านซ้าย เส้นที่สองทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่น ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง พับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้น โดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองนำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง และสุดท้ายเส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับ ให้เพื่อนๆจับวางลงไป แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับ จับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเรานำเส้นริบบิ้นนะคะ วางลงไปด้านล่าง จนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสี่เส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สามเส้นเท่านั้น ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับ จับวางลงไปค่ะ แล้วสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเกล็ด เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่สามเพื่อนๆจับออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน จากนั้นก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ และเมื่อได้แนวเส้นริบบิ้นที่กระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำค่ะ และเพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สาม พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่นับ เราก็จะทำในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ทำวนซ้ายไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ครบห้าเส้น ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบห้าเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้ เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในส่วนของมุมเหรียญในรูปแบบนี้ ต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ เราก็สอดเหรียญเข้าไปตรงตรงกึ่งกึ่งกลางตามแนวเส้นแบบนี้นะคะ ในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกๆขนาด เมื่อใส่เหรียญเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการสอดเก็บ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม เป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนขวาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะสอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลยนะคะ ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยน ระยะการตัดความยาวได้ตามความเหมาะสมค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปนะคะ และเมื่อเราทำครบแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลาง เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เดี๋ยวปาขอรวบแนวเส้นริบบิ้นแป๊บนึงนะคะ จะได้มองง่าย และเส้นริบบิ้นที่เราจับนะคะ เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่สามทางด้านขวา แนวเส้นนี้นะคะ คือแนวเส้นที่ปาทำ จากนั้นนับไปอีกสามช่องทางด้านขวามือ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง และช่องที่สาม ยกปลายสอดเก็บเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่ชี้ลงด้านล่างแบบนี้ดึงให้กระชับแค่พอประมาณก่อน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดค่ะ ในส่วนของเส้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้มุมเหรียญหรือว่ามุมแนวเส้นในรูปแบบนี้ และเส้นต่อไปในการทำเราจะทำบนซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบน แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลงเข้าหาตัว แล้วจับแนวเส้นวนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้ว แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่สามทางด้านขวาเช่นเดียวกัน ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นที่เรียงซ้อนกันวนไปเรื่อยๆค่ะ และเส้นต่อไปก็ทำแบบเดิมนะคะ เราทำได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าช่องในการสอดเขาจะวนถัดกันไปด้านในเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆต้องคอยสังเกตให้ดีค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับ ค่อยๆดึงประคองวนไปค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงกระชากแรงทีเดียวเลยจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นยับได้ค่ะ ต้องค่อยๆดึงให้กระชับทีละนิดละหน่อยวนไปค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆประคองดึงให้กระชับเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ระยะตรงส่วนของมุมกลีบตามระยะที่เราต้องการค่ะ เมื่อได้ระยะมุมกลีบตามที่ต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมกลีบด้านข้าง เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ ตรงมุมกึ่งกลางโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ จากนั้นจับแนวเส้นบิดเข้าไปด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบทรงกลวยแหลม แล้วก็ยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่นะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็ดึงปลายเส้นออกมาค่ะ ให้โผล่มาด้านนอกในรูปแบบนี้ และดึงให้กระชับ ก็จะได้การทำกลีบบัวด้านข้างแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ ต่อไปเส้นที่สองจับแนวเส้นโค้งขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็บิดแนวเส้นเข้าไปด้านหลัง และยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาเช่นเดียวกัน บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอก และดึงให้กระชับ เส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมเลยค่ะ ค่ะนอกจากการพับเหรียญโปรยทานแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การทำกระทงใบตอง การทำกรวยใบตองแบบต่างๆ การพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับกุหลาบใบเตย ดอกบานใหญ่ การพับกุหลาบใบเตย ในรูปทรงดอกกระเจียว หรือแม้แต่จะเป็นการพับในส่วนของปลาตะเพียนใบเตยก็มีค่ะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ทางหน้าช่องกันเลยนะคะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะดึงให้กระชับอีกครั้งพร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันวนไปค่ะ เมื่อได้มุมกลีบเบื้องต้นเท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บแนวเส้น ให้เพื่อนๆหันตรงส่วนของหน้าดอกตรงส่วนนี้ไปฝั่งตรงข้ามจะเป็นลักษณะการตะแคงเหรียญ จากนั้นหยิบริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนสุดมาหนึ่งเส้น แล้วก็จับปลายเส้นนะคะ โค้งไปฝั่งตรงข้าม แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ สอดเข้าไปด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดค่ะจากนั้นสังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบนะคะ เพื่อนๆจะใช้ตัวช่วยในการดึงแนวเส้นออกมาก็คือจะใช้เป็นแหนบหรือว่าทวิสเซอร์ปลายแหลมก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก เมื่อเราเห็นปลายเส้นในรูปแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ดึงแนวเส้นออกมาเลยแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ ก็จะได้การทำในส่วนของมุมเหรียญด้านหลังแบบนี้ และเส้นต่อไปเราจะทำวนขวาค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สอง เราก็โค้งแนวเส้นในทิศทางเดิม แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาเหมือนกัน ปลายเส้นโผล่แล้วก็ใช้ตัวช่วยดึงปลายเส้นออกมาค่ะ และดึงให้กระชับ ทำแบบเดิมวนขวาไปนะคะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงค่ะ เพื่อนๆต้องค่อยๆทำวนไปนะคะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการจัดมุมกลีบอีกครั้ง เพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดปลายเส้นออกนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับมาด้านหน้าก่อน จากนั้นก็มาสังเกตค่ะว่าจะมีตรงส่วนของมุมกลีบตรงส่วนไหนยังได้ระยะที่ไม่เท่ากันค่ะ ถ้าตรงส่วนของแนวเส้นนะคะ เขายื่นออกไปจนเกินไปเพื่อนๆก็ดึงตรงส่วนของแนวเส้นที่เราสอดมาในกลีบของเขานะคะ ที่เราต้องการตกแต่งดึงย้อนลงมาให้แน่น แล้วก็ดึงแนวเส้นให้กระชับ ทำแบบนี้ละค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้มุมกลีบที่เท่ากันค่ะ และเมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้าย พลิกกลับด้านก่อนนะคะ จากนั้นเราจะทำในส่วนของกลีบให้กระจายกว้างออกเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น โดยการดันตรงส่วนของมุมโค้งตรงกลีบค่ะ ดันออกไปด้านข้างทุกกลีบเลย แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของมุมกลีบที่สวยงามมากยิ่งขึ้น เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้การตัด เอ่อ การตกแต่งกลีบในรูปแบบนี้ สวยงามน่ารักมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ